ชีวิตจะสุขหรือทุกข์อยู่ที่เลือกจะมองค่ะ สมมุติว่ามี 100% คนที่เขาทุกข์ 99% ถ้าเขาเลือกมองความสุข 1% ที่มี เขาก็มีความสุขได้ ในขณะที่บางคนนะคะ มีความสุข 99% แต่ความทุกข์มีเพียง 1% ถ้าเลือกมอง 1% ที่มีแม้เพียงน้อยนิดอีก 99% ก็ไร้ค่าไปทันทีเลยเชื่อไหมคะ ลูกเกดต้องการจะสื่อให้ทุกคนเห็นว่าเราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกมองเห็นสิ่งที่มีหรือเลือกมองหาสิ่งที่ขาดสำหรับบางคนนะคะ อาจจะมองว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เรายังไม่มีหรือยังไม่ได้มาครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียง เกียรติยศ หรือแม้กระทั่งความรัก คนที่เขาขาดเงิน เขาก็จะโหยหาเงิน คนที่เขาขาดความรัก เขาก็จะโหยหาความรัก คนที่เขาขาดความภาคภูมิใจหรือความเคารพในตัวเอง ก็จะโหยหาการสรรเสริญเยินยอจากคนอื่น สิ่งเหล่านี้ค่ะ ล้วนเป็นการตามหาเพื่อมาเติมเต็มสิ่งที่ขาด จนทำให้หลายคนค่ะ ทุ่มเทเวลา ทุ่มเทชีวิตไปกับการวิ่งหาไขว่คว้าสิ่งที่คิดว่ามีค่า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อได้มาครอบครองกลับไม่รู้สึกว่าเติมเต็มสักที เราก็จะรู้สึกแบบนี้ รู้สึกอย่างนี้ไม่รู้จบ นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีค่าเพียงเพราะว่าเรายังไม่มี เรายังไม่ได้มันมาเท่านั้นเอง หากลองทบทวนตัวเองให้ดีๆนะคะ บางสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับคนคนหนึ่ง จริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่การได้ทำงานที่รัก ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้นอนหลับพักผ่อน ได้ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในชีวิตของเราค่ะ เพียงแค่เราไม่ได้มองและให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้มากกว่าสิ่งที่เรากำลังตามหา เมื่อรู้แบบนี้แล้วเนี่ย ลองถามใจตัวเองดูนะคะว่าชีวิตนี้อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเรา บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ง่ายกว่าที่คิด และเป็นสิ่งที่อยู่ข้างกายเราอยู่แล้วก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ